สวัสดีครับผมwinjaidee DIY การเดินสายไฟกับโครงสร้างเหล็กแบบนี้นะครับผมก็จะมีการนี่นะครับเดินรางนะครับ เก็บสายไฟเข้าไปนะแล้วก็จะมีกล่องสวิตช์แบบนี้นะครับ ตรงกล่องสวิตช์นะครับ มันจะมีการต่อสายไฟกับตรงนี้นะครับผมโอกาสที่จะนี่สัมผัสโดนเหล็กนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ สายไฟก็มีฉนวนนะครับผมแต่ใช้สายไฟไปนานๆนะครับ ถ้ามันเกิดความร้อนสะสมนะครับ ผมฉนวนมันก็จะละลายได้นะครับ โอกาสไฟฟ้ารั่วนี่นะครับ ผมนี่ลง โครงเหล็กเป็นไปได้นะครับ ผมมาหาวิธีป้องกันนะครับ นี่ไฟฟ้ารั่วนะครับผมในอนาคตกันดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย พอดีนะครับผมนี่โครงสร้างเหล็กนะครับนี่ที่กล่องสวิตช์ตะกี้นะครับผมมันตั้งมาถึงนี่นะครับ ผมคานคอดินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้ นะครับผมนี่แท่งกาวนะครับ แท่งกาวนี่ ตอกลงไปในดินนะครับตอกลงไปในดินแล้วก็ต่อสายดินกับนี่นะครับ แท่งกาวนะครับกับนี่โครงเหล็กตรงนี้นะครับ ไปทำกันเลยนะ ใช้วิธีนะครับนี่สายกราวนะครับ แล้วก็ย้ำด้วยหางปลานะครับ เดี๋ยวจะยึด ติดนะครับนี่ด้วยเกลียวปล่อยนะครับนี่กับโครงสร้างเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็นำอันนี้มันเป็นสายถักนะครับเนี่ยสายถักไนล่อนนะครับมันเป็นสายน้ำนะสายน้ำอุ่นนะครับ ผมก็นำมาสวม ทับสายกาวเข้าไปนะ สายกราวที่ โผล่พ้นจากพื้นขึ้นมานะครับ พื้นปูนที่จะเทนะครับผมมันจะได้ไม่ขาดง่ายนะครับผม เมื่อต่อสายกราวนะครับ แท่ง ทองแดงแบบนี้นะครับผมกับโครงสร้างเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้อง ตอก แท่งทองแดงนะครับนี่ ให้จมลงไป ประมาณนี้นะครับก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเทพื้นนะครับ ปิดแท่งกาวกันอีกทีหนึ่งนะครับผม การต่อสายกาวนะ โครงสร้างเหล็กแบบนี้นะครับผม กับแท่งเหล็กนะครับตอกลงไปในดินนะครับผมจะช่วยป้องกันนะครับผมถ้ามันเกิดมีไฟฟ้ารั่วนะลงโครงเหล็กแบบนี้นะครับผมนะไฟฟ้าก็จะวิ่งลงดินไปเลยนะครับผมจะไม่วิ่งลงตัวคนนะครับผม จะช่วยให้นะครับผมมีความปลอดภัยนะครับถ้ามันเกิดเหตุนะครับผมไฟฟ้ารั่วลงโครงเหล็กได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ